ตัวอย่างแห่งทรัพย์ <coughs> ทรัพย์อันเป็นทาสที่พระเจ้าหลวงรัชกาลที่ 5 ทรงให้ยกเลิกไปแล้วนั้น ทั้งทาสหลวงและทาสในเรือนเบี้ยก็ให้พ้นจากหนี้สินนั้นไปด้วย เช่น ปัจจุบันมีกฎหมายเกี่ยวกับการปกทรัพย์ป้องกันตัวอย่างนี้เป็นต้น ในการคุ้มครองดูแลบุตรหลาน สามีภรรยาบิดามารดา และญาติสนิทมิตรสหายต่างๆ บุคคลในสังคม ในการช่วยเหลือเกื้อกูลกันการป้องกันภัยจากโจรผู้ร้าย อย่างนี้ข้าพเจ้าก็มีสิทธิ์ที่จะปกทรัพย์ป้องกันตัวเหมือนกัน เช่นกลุ่มดารากลุ่มต่างๆ ทั้งดาราชายดาราหญิงบางส่วน ส่วนใหญ่เป็นบุตรธิดาของข้าพเจ้า แต่บางส่วนเมื่อกระทำผิดหรือทำร้ายสถาบันแล้ว ไม่ยอมรับผิด หรือไม่ยอมพูดจาให้เข้าใจกับผู้ที่ตัวเองจ้างวานและผู้ที่รับจ้าง ทั้งนี้พูดได้ว่าคุณก็ไม่รู้ คนที่รับจ้างคุณก็ไม่รู้ ถ้ารู้ก็คงไม่รับ คุณถ้ารู้คงไม่จ้าง ในเรื่องของที่ดินทำกิน บนบก 2,000 คูณ 1,000 กิโลเมตร บนบก 1,000 ล้านไร่ แต่กลุ่มดาราบางกลุ่ม กลุ่มสื่อ กลุ่มนักการเมืองบางกลุ่มที่เป็นคนปกติวิสัยไม่ใช่คนต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมืองมาเป็นนักการเมืองมาเป็นดารา กลุ่มหัวใจอยู่ข้างขวาพวกนั้นผิดปกติอยู่แล้วมีเจตนาที่จะเข้ามาปล้นชิงทรัพย์ บุคคล ทรัพย์สินต่างๆในประเทศไทย เช่นจับดาราเป็นตัวประกัน จับจองเด็กผู้หญิงเอาข้าพเจ้าเป็นคนบ้าและพวกเขาเป็นญาติ เอามารุมชี้ตัวว่าข้าพเจ้าเป็นคนบ้าและริบทรัพย์สิน รวมถึงจับจองดาราอ้างว่ายังดีกว่าให้มาพูดคุยกับคนบ้า อย่างนี้บอกไปแล้วว่ากรรมพันธุ์ก็ถูกยิงตายกันหลายครั้ง ครั้งละหลายสิบคน อย่างตัวอย่างกลุ่มดาราบางคนไม่รู้ยังไง เที่ยวเรียกว่าแสงอยากเป็นแสงหรือยังไง เพราะข้าพเจ้าไปซื้อสินค้าเข้ากรุงเทพมหานครปี 60 บุหรี่ซองละ40 บาท ขึ้นมา60 บาท 70 บาท สินค้าต่างๆขึ้นปูดปูดอ้างไม่มีที่ดินกินทำทีเทียนหน้าข้าพเจ้า อ้างเช่นนี้ก็คือข้าพเจ้าเป็นพระมหากษัตริย์ตามใบหน้า ตามยุคสมัยคือรถเมล์คันแรกที่ยังวิ่งอยู่ หรือถนนไร้ฝุ่นของนส.ยิ่งลักษณ์นายกยิ่งลักษณ์300 บาท ปัจจุบัน ถ้าเงินเปลี่ยนไปจากการขึ้นราคาสินค้าอัตราเงินเฟ้อ นั่นคือค่าเงินลดลงเงินออมถูกริบ โรงรับจำนำ ทรัพย์สินต่างๆหลุดจำนองจำนำตกในมือของผู้อื่นโดยไม่ยุติธรรมจาก การดำเนินการ ในด้านราคาสินค้าซึ่ง อ้างกำลังการผลิตที่เลอะเลือน ใช้340 145จาก 2,000 คูณ 1,000 กิโลเมตรบนบก 1,000 ล้านไร่ เช่นนี้ดารา อย่างกบฏกำชัยพัทยา 2546 ที่ข้าพเจ้ายิงโจรสลัดมาแล้ว 3,000 ลำ 3 เดือนแต่กลับ ถูกชาวประมงพัทยารุมฆ่าในพัทยาเหนือพัทยากลางพัทยาใต้ 2546 การนำของสุรสงค์สิงหวรรณวัฒน์หรือตั้มซึ่งตอนหลังเปลี่ยนเป็นกรรชัยกำเนิดพลอย และใช้หม่อมราชวงศ์ไว้ให้เป็นหลักฐานใช้ ยืนยันเป็นพยานว่ามีกลุ่มดาราประพฤติเช่นนี้คือล้มเจ้า ล้มสถาบันพระมหากษัตริย์ ด้วยเหตุเพราะ ชอบใจอยากเป็นมาเฟียเหมือนอย่างโจวฟ้าในทีวีในหนัง ในเองติดภาพที่มีคนเดินตามตัวเองจ่ายเงินยกยอสรรเสริญ เพราะจากองค์นี้คนต่างด้าวไม่เอาขึ้นไม่ได้หรอก นะคนต่างด้าวไม่เอาจะเกิดศึกสงครามแล้วมาชี้ว่าเนี่ยที่เดินอยู่ข้างถนนนี่เพราะไม่คนต่างด้าวเขาไม่เอาเขาทำ ก็เลยคิดจะทำตามและเลียนแบบ พอรู้ว่าหัวรู้จักบ่าก็ออกไล่ติดตามลุงข้าเจ้าเจ้าอย่างไม่ลดละ และไม่ยอมกลับตัวกลับใจอย่างนี้เป็นต้นไม่เชื่อลองถามกรรชัยกำเนิดพลอยดูกบฏพัทยา 2546 จนป่านนี้ข้าพเจ้ายังไม่ได้รับเงินแม้แต่จะกินข้าว ขอแทรกแซงราคา วันละ3 มื้อมื้อละ1 จานบางวันก็2 มื้อในช่วงนี้มื้อเดียวก็กำกับโทร หา นักการเมือง พิจารณาเงินเดือนบัญชี2ของกลุ่มข้าราชการปลอมที่นำเงินเด็กมาใช้เป็นงบประมาณผลตนเอง ต่ำสุด 11,000 บาทสูงสุด 50,000 อย่างนั้น ลองดูที่ทีวีคนการค้าภายใน เมื่อก่อน 190,000 ตอนนี้ปรับแล้วบัญชีหนึ่งเป็น 240,000 และข้าพเจ้าผ่านราชการชายแดนมาไม่รู้ละกี่ครั้งไหม โดยเรื่องตาพยา ไม่มีใครติดตามมีคนขอติดตาม2 คนหนึ่งเป็นชาวบ้าน เขาไล่ไปคนเดียวเขาบอกว่ามีที่ดินเขาบอกมีที่ดินเขาบอกนายนวลห้ามไว้คุณมีพ่อมีแม่มีลูกมีเมีย เราจับตัวประกัน อย่างนี้ดาราไม่เข้าใจไม่เห็นใจไม่เห็นสภาพบอกว่า หมด บุญบารมีไม่มีบุญญาธิการอย่างนี้ใช้ไม่ได้ ไม่ยอมกลับตัวกลับใจ นั่นคือตั้มเขาบอกว่าติดภาพลักษณ์คืออยากเป็นมาดเจ้าพ่อแบบในหนังที่โจเหยียนฟ้าเล่น แบบนั้น อย่างนี้ ไม่ใช่เหตุผล ว่า กระทำความผิดแล้ว กลัวบทลงโทษ คนไม่มีทางสู้เหมือนกันทั้งประเทศ60 ล้านคนจะสู้คน360 ล้านคนได้อย่างไร เขาเข้ามาปรปักษ์ที่ดินจนเหลือ33 ไร่เขาปรปักษ์6 หลังต่อคนไทย1 หลังหลังละ5 ไร่ 6 5 30 2515 อนุสาวรีย์พันตรีเจเกอร์ หรือชาตรี ฟูสกุล มีพระราชนามอานันทมหิดลรัชกาลที่ 8ถูกระเบิดที่เสียน และ เดินขบวน ในกรุงเทพมหานคร เป็นคนต่างด้าวทั้งสิ้น เรียกร้องเรื่องที่ดินจริงๆแล้วเขามาพูดว่า3 ไร่ใช้เป็นสาธารณะคือ หญิงสาธารณะให้ครอบครัวไทย และเขาจะเอาอีก30 ไร่ที่เหลือเป็น ครอบครัวละ10 ไร่ สาธารณะในมุสลิม คาดว่าจะ ไม่ได้ลงชื่อบิดา แบบนั้นเป็นต้น ทั้งนี้มุสลิมนั้นกินเนื้อมนุษย์ตามป้ายที่พระเจ้าเคยประกาศไว้ แต่ทั้งนี้กลัวไปจะเข้าไปก็ลบออกประกาศได้14 วัน นะครับพระเจ้าเปิดเฟซบุ๊กในปี 2508 โทรศัพท์ซื้อที่ อำเภอบ้านสร้าง โพสต์ที่ อำเภอองครักษ์เขตรอยต่อ2 จังหวัด คือนครนายกและปราจีนบุรี 14 วัน คอลเซ็นเตอร์ของเอโทรบอกให้เติมเงินและเปิดเพจในตอนนั้นราคาประมาณ ก็ให้เติมเครดิตก่อน 1,600 ส่วนที่เหลืออีก 2,000 จะตามมาทีหลังโดยบอกว่ามีเงินรออยู่ หลัก พันล้านถึง 10,000 ล้านถ้าเปิดเพจภายในเวลา7 วันก็จะได้ จากข้อความต่างๆเช่นฝนความชื้นหยดน้ำครับจากน้ำแข็ง น้ำค้าง ฝน8 เดือนของภาคใต้ความชื้นจากทะเล2ฝั่ง ลมมรสุม2 ฤดูฝน8 เดือนของภาคใต้ ใช้เกลือสมุทรสารดูดความชื้น เทียบกับชั้นอากาศดูดความชื้นเกิดว่าก้ามเกิดกระแสลมพัดพาความชื้นของเราเป็นเมฆฝน เมฆฝนจะมีสีเทาสีดำสีเข้ม น้ำเงินเข้ม มีความชื้นพัดสูงจากพื้นที่ลงที่ต่ำแล้วมาสัมผัสกับความเย็นจากความแน่นหยดน้ำแล้วตกลงมาเป็นฝน เมื่อลมทะเลพัดขึ้นมา ภาคตะวันออกก็ทำได้ทุกสัปดาห์ภาคเหนือภาคอีสานก็ทำได้10 วัน 15 วันทำได้หนหนึ่ง ก็บรรเทาภัยแล้งให้ เนี่ย หนึ่งครั้งได้ผลผลิตมากกว่า1 ล้านล้านในการแก้ไขปัญหาภัยแล้งนั้น160 ประเทศ160 ล้านล้านนั้นจ่ายมาแต่ถูก ยึดไปจากคนต่างด้าวและกลุ่มนายนวลเจียผู้นำกัมพูชาที่พาพวกเข้ามาพวกมุสลิมไม่ใช่คำเขมรไม่ใช่กัมพูชาเพียงอย่างเดียว เนื้อที่ทำกินพวกเขามีมากกว่าคนไทยเฉลี่ยแล้ว ให้เขาจ้างคนทำก็ยังเหลือครึ่งหนึ่งก็ยังเท่ากับคนไทยนั่งกินนั่งกินเมืองไทยได้สบายแต่เขาไม่ให้ใครทำกิน และอื่นเช่นการแยกน้ำไฟฟ้าต่อสังคมที่ทำไม้อัด ผักตบชวาและมันเยื่อกระดาษหรือแม้แต่โพลิเมอร์สด ที่เรามาโดบและโดบเพิ่มความเข้มข้นของน้ำตาลชูและแอลกอฮอล์ในการ ทำเป็นพลาสติกที่ย่อยสลายได้อย่างนี้เป็นต้นมีราคามากกว่า แสนล้านหรือ1 ล้านล้านนะสบายสบาย แต่ปัจจุบันยังไม่มีข้าวกิน งานทำพวกดารากลุ่มหาว่าไม่คนไม่